สวัสดีกะทักทายสวัสดีพ่อมีนอ่น้องลุงป่าอาม้อชมองสิบอนและชุชคน,นเด้อเมื่อนี้สิมาเหล่าดอง,องทุกคนหรือว่ามาขอเียนเซิรหนมูเพื่อนพี่น้องพ่อแม่ลุงป่าอาม้อชมองสิบอนมาชอฟุชคนเนาะมาห่วมแสดงความยินดีทำงานแต่งหรือว่างานสมรูณหไม่ของเฮาเองทุกคนเส่งหวางานจะได้จัดขึ้นในตอนเสาร์วันอาทิตย์ซึ่ง้ะ เปนน็นปฏิทินบ้านท้าหรือว่าเดือนลาวก็เป็นเดือนสองลาวแงมเจ็ดคำเดือนสองลาวซึ่งว่ากงกับปฏิทินในสากลก็คือคือวันที่เก้าวันอาทิตย์เดือนหนึ่งปีข้อสอ2ส,สองพัน้าสองะทุกคนจะเป็นมือขูกขอต่อแคนเนอนตอนเ้า้า และกาบาซีสู่ฟันผูกคอต่อแขนเนาะทุกคนตามหาเหตุคองประเพณีลาวเฮากะเมื่อนี่เนาะทุกคนกะถือโอกาสเยียนเซินทุกคนอยูท่ทางออนไลน์เลยเนาะทางยูทูบกะเพราว่ามันไปหาไปมาหาสู่หากันบ่ได้เนาะทุกคนเพราะว่าโศกนี้การซเป็นสวงโควิดเนาะจะได้กะการาบขออาภัยนำลายๆเนาะสำหรับมูเพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องอยู่ไซยอยู่บนไดที่ว่าเฮา บูงเนาะเราข่าวบูงกะต้องขอโทษขออาภัยมาวันนี้เนาะทุกคนเพราะว่าส่วนนี้ครับเป็นส่วนโควิดแนงานกะบิบรไดจัดงานใหญ่เนาะเหตุแบบน,น้อยแบบเรียบง่ายแบบสไตล์ททบ้านเฮาในี่ยทุกคนเพราะว่าเฮาก็ต้องแบบเซฟแน,น่นาะเพราะว่าเพิ่นกับบริหารจัดเป็นงานใหญ่เส้นได้กะขอวัอนนี้ลทุกคนเป็นสื่อกลางเยนเซินทุกคนเนาะมาหอมแสดงความยินดีนำงานเฮาสำหรับวันนีก้ก็เป็นมือที่ว่ากาเกียม เป็นประเภทพวกเครื่องแต่งกินนะทุกคนผวกถวยบวงแต่ก็จัดกาเกียมสถานที่ไว้เนาะเพราะว่างานมันกระชิดจ่อจันเข้ามาแล้วเลยอีกสองมือกระสีพดงานแต่งนะประหยัดมันหมดว่วงหมดท่าน,นทุกคนกะเกียมไว้กะไลน์จากนี่กระสีพาทุกคนไปเบ่งบรรยากาศการกาเกียมง,งานแต่งเอาเลยเนาะทุกคนจะได้กะต้องขอขอบคุณเรือว,ว่าเขาขอบใจพี่น้อง ทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นการทีโอนเงินมาผูกแขนแล้วก็โอนเงินมาซอยดองเนาะทุกคนแต่ละก็ขอบคุณหลายๆเนาะที่ว่าเพิ่นซอยดองก่อนเนาะซอยดองล่วงหน้าเนาะเพราะว่าถ้าซอยมือ้อที่ว่าห้าแต่งแล้วก็มันสิบ่วั่ทันหลายคนเพิ่นก็ได้ซอยหลวงหนานะ้าแล้วเนาะทุกคนแต่ละก็ขอบคุณหลายๆเนาะขอให้จเจริญเจริญให้ร่วงรวยกว่าเก่าเนาะเดี๋ยวเอากต่สิตัดไปเบิ่งพาบรรยากาศการกะเกียมงานแต่งเลยเนาะทุกคน นี่ก็เคียงนะทุกคนแบบเขาวันยืมมาแต่เฮือนปะบวบต่วเราล,ลูกเราจัดงานดอกที่แล้วแต่ว่าตัวนี้คือสิบเได,ด้ใส่ดอกมันดำแห้งสีเลือดเ,เลือดเอาตัวใหม่ๆเอามาลางเนาจะเกี่ยมไว้ยบวบน,นี่เป็นบนับถ่ายนะทุกคน <laughs> บับถ่ายลิบหลายคนก็สิเบิ่งดซากลางแปลกๆหน่อยเป็นเหล่าเขา ลาขาวแม่นปลาาวังอยู่เราเขามันลมมื้อนี้เสียงมันเข้าไมคา์ก็เลยมาลีถ่ายอยู่นี่กะสิพาทุกคนไปเบิง่งอากาศนเนาะการกา,รการเกียมงานเฮาเฮากะพี่น้องเาานาะทุกคนหลายคนกะมาซอยพี่น้อ,นองงานกาใกล้แล้วเป็นต้ตนแม่นเขาซาวรอยซาวพรเาบ่แกบต่ต้นหลังกเกียมเนาะ อันนี้น้าบ,บ่าวพอหนองกรผนจะส่อมประตูหายไหมปร,ประตูมีปัญหาน,นี้อันนี้เป็นบ่อนบ่อนล่างถ้วยเวลามีการแต่งบ้านเราบ่อนล่างถ้วยกส็ใส่อันเตียงแบบนี้แหละพี่น้องกระสีมุงหลงังคาไว้เล็กน้อยเดี๋ยวหาสิกระเบื่องบรรยากาศทุกคนอันนี้เคียงเนาะเคียงก็ยืมต่ออันของป้ามาแต่ว่าบางอันมันก็นใส่บ่ได้แหละทุกคนแต่ว่าเราเก็บให้ก็เลยเอาเอามาล่างเอาไว้ซอยซีนลงานเมือเงเศร้าทุกคน เหมือนเ้าของวันอาทิตย์เนาะบ่เหมืนของมือหน่กะสีอยู่ในโซนโซนแม่รัวโซนแม่รัวเนาะก็เล่าขว่บักพริกบ่อนนี่เป็นบ่อนแสบดังในจักหน่อยบ่อนนี้บ่อนตาบักพริกมักเพสตกับข้าว่บพี่น้องตอนเด้เตรียมหลายๆเพราะว่ามันซีนีลาบ ก็ไปใส่แจวสะพรกันเริ่มมาซอยแล้วเนาะช่วงนี้ก็บ้านจะช่วยบันไดตอนนี้ก็สบายดีทุกคนใส่ต้องเนี่ยสิบโมงพี่น้องตอนนี้สิบโมงแล้วเนาะแต่ว่ามันยังยังปวดมือมันมืออื่นก็เป็นมือสุขอนแต่ว่ามือมันเทิดเป็นมือขุกแขนบาซีสุขวันแต่ว่ามืออื่นเป็นมือสูุคอไหวนซื่อ ยินแต่เสียงมาหน่อยฮะอันนี้ป้าน้อแม่บอกว่ากำลังขวัวขวัวคู้หนึ่งขวัวคู้หนึ่งตาำใส่ลูกใสยหลานใส่ลูกใสยหลานเนาะสาวอ่ะสักลายเอฟซีเนี่ยแม่เจ้าบ่าจะบ้าดีวันนั้นได้สิได้ลูกเท่าไหร่ได้แล้วก็เลยได้เด็กได้แล้วก็เลยได้เห็นจมหลายมือแล้วเนาะ ได้สมใจแล้วบไงตามขอบเขตเนาะอันนี้ก็ลูกของอันป้าเป็นนันน้องสาวหลา่าบอแอ๊กอันนี้อันนี้ก็เอื้อยบอแอ๊กเนาะเพื่อนนี่มาหลายคนพอสมควรมือนี่หลา,ายคนอยอะสลอยมาแล้วทุกคนนี่แหละทุกคนเวลามีงานมีการอย่างกับบ้านเฮาหน้าซอยเลือกัน เพราะว่ามันเห็ดผู้เดียวบ่ได้งานอันนี้มันต้องอาศัยหลายคนแต่เขาเห็ดผู้เดียวนี่ก็มันเป็นไปบ่ได้มันงานใหญ่เนาะนี่แหละโอ้ยตอนเพลินกินมาว่ <c oughs> าั <c oughs> แต่ว่าเอาื้อยกัดอยู่ในหม่องลาง่างถ้วยโซนล่างถ้วยเห็ดโบได้ใหญ่พี่น้องงานกันตอนแรกว่าสีเห็ดบไดใหญ่เนาะแต่ว่าอีแม่ก็เลาะหาคนเรื่อยๆมันก็ใหญ่ไปเองมัน กะเล่กันกะเคียมลายอย่างลายแนวเนาะต่อนี่ซาเมกับมาซอยแหละทุกคนกำลังหมัดลังคาอยู่ที่หลังสวยมาไอชิมัดเห็นไหมหมัดเยอะแล้วอ่ะทักทายผู้บ่าวหน่อยไหมป้าก่อนบอกป้าแล้วมาทักทายไปหมัดใหม่กัแล้วสิแล้วแล้วนี่ซาเมกับมาซอยนั่งยังโบเห็นแตะหนองขาวเนาะโบหงส์เป็นสีมาเหมือนได้เจเจชวนมันอันนั้นนะ น่าสิอันข้าวียากนอนอน่ะมื่อื่นอนาเชียนจานารัที่ระูเนเลี้ยงดีนน้าบเนียี่ดองมาแีอาหารเพียเด็นเลี้ยงเพิ่งว่านมาซอยเกตเตกงานมีเลียงก็แปลกมีเลียงสาธิตดีเลย ขาเป็ดกินหนึ่ง <só> ด <c iful> ูมาไก่ลกคนง่ายแต่ว่าเป็ดมันลกยากก็เลยสาเพิ่มนะครับลดมาเดี๋ยวจำประชักแต่ว่าทีมงานมันยิ่งหนาล่างสวยอยุ่นก่นอ่ะได้เมื่อไหร่บอกเติมห่อนหน้าล่างสวยกันแต่ว่ามือเด็กอะใครเน่อยู่มันลมจิ้มห่อนไปได้เดี๋ยวสตาร์ทไห้เบิรงตอนกินข้าวเลยทุกคนตอนเห็ดในมอห้เบิรงกดอกเดียนพี่น้อง <laughs> ยากนะเบิ่งสาเบิ่งตงกินมันสิเป็นตะกินแตอแตอหอยามกินแหละพี่น้องากกเอน็เดเอฟซีกินะนะเปิดมไก่ต้ไก่ไพานีเป็นขอบครัวสลอย่พาเดียดยเด๋ยวมานพาทีสองเป็นอไต้องเป็ดแสบเยอะแ่บ ทบเกินเบราอิ so uh ่นคนคนแง่รำเาเข้วมาใส่หมวกแบบนี้ละงามกับบัทอดได้เลยน่อันนี้ทุกคนยิ้มเขาโอ้ยแนี้สองสาวใส่หมวกหัวยองัว้อยงกายุคคำบัทองปุ่งน้ำเอาบัวทองหมวกาห้วยองสองสามผ้าคุณได้พี่น้องมมาพาสุดท้ายคนกินเขรตินเองคุาวกินเขาเน่ ยิ่มไม่ได้กินขขาวเอ้ยเดี๋ยวกระโดกกระดานมาหนุนก้อนกับลุงลุงสายล่าโมเมนต์สายล่าหรอกสายเขาป้าได้อย่างเงี้กินมาเดินทุกคนกินขขาวเที่ยงนํากันไล่จากกาเคียมงานแต่งเนาะหลอบสเสาเดี๋ยวหลอบแรงกับซืไปซื้อซื้อพักซื้ออันพวกของอยู่ของกินมาเคียมไหวนเนาะเชียมไหมมือ่อื่นเพราะว่ามื่อื่นเสาเป็นมื่อที่ว่าไปสู่คอเนาะแต่ว่าเป็น แต่ว่ายังบ่เป็นมือแต่งเนาะมือแต่งก็คือมือวันอาทิตย์ตอนเสาร์วันอาทิตย์แต่เดี๋ยวกินข้าวกันทุกคนมือนี่เป็นมือร่วมพี่ร่วมน้องแต่ว่ายังมายังบ่เบิดยังอันผู้อยู่บ้านไกลก็มื้ออื่นพุ่นแหละสิมาขอนาสาวมื้อนี้้มือกินไก่มื้อนี้มื้อนี้กินเป็ดกินไก่มื้ออื่นกินกินงัวกินหมูมาซื้อเครื่องพี่น้องอันนี้สิเป็นโซนฟอร์มยิง เสียผาสุดไปงานดอกงานแต่งเสียเอาบรรนุบ่ได้เด้เเดี๋ยวไปจกได้ลวนลามหมดหุ่นเต้นตำลายหุ่นบัว่าบัวต้นนี่โอ้ยบัวต้นเอาบระสินนี่เสียดันดี่กับงานนุ่งนุ่งโมเป็นนุ่งโมเป็นกันนุ่งเป็นเจ้าอยู่กันนุ่งเป็นกับบัามาเบิ่งสาวๆเลือดเสีอไปจนี้ก็จ้าของงามเลือดเสืยเป็นน้องแบบงานแต่งทั้งที่ สิ่งที่มันยิ่งมักที่สุดก็คือแต่งโตเนาะการแต่งโตแบบเ่าต้องเด่นสิ่งที่มันเป็นที่ต้องตาของผู้บ่ารก็คือต้องงามดีความงามดีงามจากภายเนาะในในข้อเสื้อนี่หรอเออถามของสื่อนี่ต้องแต่ว่าเพื่อนนี้ใช่ลรอสื่อแล้วก็แถมค้ำผอมมาเนี่ยก็จับเห็ดแบบประดับเนาะทั้งหมดใส่สุดนะนี่นะต้องแขวนเครื่องประดับนั่นนี่นะมีหมกน้ำอีกนี่อันนี้จะเป็นลาย ลายบ้านเท่าอันี้เอินสินนำข้ามเอ้ยผานำข้ามเนาะผายอมข้ามแล้วก็เกอบลูเกือบลูกยอังยังย่งไมได้อยู่มีแต่อุ่มอาหอยซื้อเพื่อเพื่อใหญ่สเปสื่เลยได้แสเป๊พันสองพันสองร้อบาทือง่แพงเติบเนาะพันสองเวมันเป็นไม้แขง <ด>แม่เปิดแม่เสียงให้เร <ปะ S 2> าไปไ่เป็นไรเปิดเองไอ,อ้ปรับใจได้สิสือมาหอนเฮือนแหละทุกคนแต่ว่าคล้องเขาซื้อนี่ส่วนร้ายเด่นๆนเนี่ยก็นเป็นน้ำอัดลมเพราะว่าตั้งไว้ทั้งหนามันก็เลยเด่นเอามาตอนหับแขกแต่กับบริเหตใหญ่อหออเนาะแต่ว่าไว้ตอนหับแขกชิมชิมก่อนเป็นไรบ้าง สะพอนจะนาบูดหนาบึ้งมดเมื่อเมารถเมารถเมาหลเมาบาแมวแต่ว่าเมื่อยสามีเด้เป็นอะไรหนาดำเลยจ้าหนาดำไปเอาไปต้นเดี๋ยวคนเกลี่ยก่อนทุกคนเอื้อยกับซอแปน์น่ะยุยยุไซเม่ตลาดสวยุหันเสริมสวยไปไล่หัวทุกคนแบบว่าเมื่ออื่นสิบโมีเวลานะเพราะว่าเอื้อยกับนางสาเป็นเจ้าภาพ กับว่าแมนเนาะอันเป็นเอื่อยเฮาเนาะเป็นเจ้าภาพเลยสบมุมีเวลาไปแต่งหน้าแต่งตาก็เลยไปอันเห็ดไปแต่มือนี่แมเนว่าแต่งหน้าว้แต่มือนี่เราไปไล่หัวเนาะไปเห็ดผมมใ้แต่มือนี่นี่แหละทุกคนม่ยิ่งก็ต้องอย่างงามเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกตินี่แหละทุกคนมือนีก็เวียดกับเห็ดสานีเนาะแล้วไว้สานีกัยังดีเนาะแบบว่าเฮาเห็ดว้มือนี้กับมืออื่นมามันก็ชิสบาย สำหรับมื้อนี้กอะบ่มีหยังหลายทุกคนมีแต่มาบอกข่าวดีให้พี่น้อง FC ฟซีมอสม์มงชูบอนเนาะโอ้หเกี่ยวกับงานแต่งเฮาเนาะก็มื้อนี้กอะบ,บ่บมีหยังหลายมีแต่มาขอขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ว่าวอวยพรล่วงหน้าเนาะหลายคนก็อวยพรว่าอวยพรอันให้คู่หักเฮานี่แหละเนาะทุกคนแล้วก็หลายคนก็ส่เเเงเงินมาฝูกกูแคนเนาะ หลายคนกับเขาุูหลายๆเนาะทุกคนขอให้ทุกคนอยู่ดีมีหฮงหลวก็ล,ลํารวยขึ้นไปลายกเก่าๆเนาะผู้ที่หายเห่ากับเขาให้ได้ขึ้นมาชิปแถวเศร้าแถวเนาะทุกคนแล้วก็สำหรับผู้ที่บุญหายแต่ว่าได้วอวยพรหายเห่ากับเขาุณหลายๆเช็นกันเนาะทุกคนจะได้กับเห่ากับยู่ได้กับยอนพีนน <c oughs> ่น้องเอฟซีทุกคนนะหายใจมาโดยตลอดนี่แหละทุกคนสําหรับคลิปนี้กับสีบลมียังลายมีแต่มารายงานทุกคนทราบเนาะเดี๋ยครับข่าวดี กับงานแต่งครับหละทุกคนสำหรับคลิปนี้ค่ะสิข้อตัวไปก่อนทุกคนพอกันคลิปหนาอื่นเนาะสำหรับคลิปนี้ค่ะขอกล่าวคำว่า,า,าสบายดีอไลฟ์ซีเนี่ยบอกตอนคนหลอสบายดีบ๊าย <laughs> บาย <laughs>